สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาข้างๆบ้านลุงพลนะครับ เราจะมาถ่ายทำครับ เจอมานาอีกแล้วนะครับ
เรียกเป็น YouTube ไหม
ฮะ
YouTube ไหม
YouTube
เป็นไหม
เป็น YouTube เหรอ
เออเป็นไหม
ฮะ
เป็น YouTube ป่ะ
ผมเหรอ
ครับผม
น่าจะสปายดีกว่า
ถ้าเป็นเดี๋ยวเปียกเขามีกาแฟแจกอยู่
โอ้ยผมกินไม่ไหวแล้ววันเนี้ย เออ กินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ คุณไม่รู้เราโหไปกินไป2 แก้ว3 แก้วชักจะไม่ไหวไง
เหรอ
เออ
ผ้าปิดปากผมอยู่ไหน
หาอะไรอ่ะ
หาผ้าปิดปาก
ผ้าปิดปาก
เออ ไหน
อ้าวไม่มีมีผ้าขาวม้าได้ไหมคุณน่าจะเตรียมผ้ามาโอ้โหคุณมาใส่ไว้โอ้โหเป็นไง
หาไม่เจอ
โอ้โหเพราะหาไม่เจออยู่แล้วถ้าไว้แบบนั้นนะ
เออ
อันนี้คุณใส่มากี่วันแล้วเนี่ย
ดูบรรยากาศนะคะ
2-3 วันเปลี่ยนทีนึง
โอ้โห2-3 วันเนาะ
เออ
เออโอ้2-3 วันเปลี่ยนทีนึง
เออเอาให้
โอ้โหจริงๆเขาวันต่อวันนะ
เหรอ
เออที่จริงๆที่ใช้ที่ถูกต้องอ่ะ
เอาอย่างนั้น มันเปียก
ถ้าไปที่จุเอามาใช่มันเปลืองอยู่นะ
เออ
ใช้อย่างอื่นก็ได้นะเป็นผ้าเป็นเพ้อก็ได้
นั่นน่ะสิ
เออหนาๆหน่อย
นั่นแหละ
เนาะสองซับ3 ซับเนี่ยอยู่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามแลงคุณ
คุณจะปิดปากไป เนี่ยนะ
SGGG สวัสดีครับเข้ามาไม่เจอโฆษณาค่ะลุงนะฮะอ้าวมาแซงมา
โอ้โหเป็นไง นี่นะครับ
ลองออกเข้ามาดูนะครับน่าจะมีอยู่นะ
ตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จดี
ช่างก้านกาแฟสุกิแจก100 แก้วนะครับ
ครับโอ้โหเป็นไง กาแฟ100 แก้ว
แจก100 แก้วบอก
วันนี้นะ
พี่แดงไปเอาด้วย
ช่วงเย็นใช่ไหม
บอกพี่แดงไปเอามาให้มานา
ผมกินกาแฟช่วงเย็นแล้วผมจะทำยังไงกลางคืนเนี่ย
เขามีน้ำแดงก็มี
อ๋อกินล้างอีกทีหนึ่งกินกาแฟเสร็จแล้วก็ไปล้างใช่ไหม
กินน้ำแดงได้
อ๋อ
คุณจีรพันธ์สวัสดีค่ะเข้ามากดให้แล้วนะครับขอบคุณครับ
เออ เนาะ อันนี้ถ้าเกิดเราเดินไปแล้วก็เดินมาได้ไหม เดินจงกรมอ่ะ แบบนั่ง เดินไปเดินมาแต่ไม่รู้จะ ทำอะไรกันดีนะ
ครับผม ลุงมานาตั้งกล้องไว้อย่างเดียวพวกมันมา ลานพ่อปู่
อ๋อ เออ
ค่ะลุงอ๋อจะมา
วันนี้มีรำไหม
เอ่อ มี
มีรำเหรอ
นี่ฮะ ลุงแดงบอกว่าพร้อมไหมลุงแดงพร้อมไหม
อ๋อ ฮะ
พร้อมไหมวันนี้
วันนี้พร้อมเหรอรำใช่ไหม
ไม่ลุงแดงพร้อมไหมวันนี้
เอาพร้อมยังไงอะรำใช่ไหมหรือว่าไปถ่ายทำเขารำกัน <chuckles>
ลุงแดงยังไม่รู้ข่าวใช่ไหมเนี่ย
ข่าว
ครับ
อ้าว ใครคอมเมนต์มาเนี่ย
อ๋อลุงแดง
หือ FC คอมเมนต์มาใช่ไหม
ลุงแดงก็น่าจะพร้อมอยู่ครับผมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ
อ๋อพร้อมเหรอ
ใส่หมวกงามไทก้าอ๋อ
อ๋อ
ครับ หมวกลูกชายครับผม
อ๋อ ลูกชาย แล้วลูกชายใส่อะไรอ่ะ
ลูกชายไม่ได้ใส่แจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ
อ๋อ ต้องมีลูกชาย
มียำหมูยอแจกรอบกลางวัน
ให้อันนึง เนาะ
และเย็นนะครับคุณ
อืม
จิราวัฒน์
โอ้โห
กดไลค์จ้าสวัสดีครับขอบคุณครับคุณมาแล้วเอ๊ะแล้วของพี่แดงยังไลฟ์ไม่ได้เหรอ
ยัง
ครับผม
เขายังไม่อนุญาต
ของแกมีคนมาจากพื้นที่สีแดง
อ๋อ ถ่ายข้างในไม่ได้ ถ่ายข้างนอกก็ยังดีเนาะ เออ อ๋อ เขาเตรียมงานอยู่ข้างในนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
เอามานาสักหนึ่งบทเพลงนะ ลองให้ FC ฟังหน่อย วันนี้เขาเอารถเข้ามาอะไรมานะ มาติดตั้งอีก
ที่ไหน
เนี่ย
อ๋อ
สัญญา
ยังไม่รู้เลย
ณใช่ไหม เซ็นเซอร์กันขโมยหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อ
คุณแอนอารยาบอกผู้ใหญ่ด้วยค่ะอ๋อผู้ใหญ่นะครับ
ผู้ใหญ่
แต่เมื่อกี้แม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นะเมื่อกี้ก็มา
อ๋อฮะ
เดี๋ยวบอกให้นะ
อ๋อเขามีท่อเดินสายไฟ อ๋อเขาสั่งท่อสายไฟ
สวัสดีทั้ง 112ท่านนะครับ
อ๋อ
สวัสดียามเย็นตอนนี้ 4 โมงเย็น
ยามเย็น 4 โมงเย็นเนาะ
4 โมงครึ่งแล้วตอนนี้
ก็ได้วาระแล้วสิ
ขาดอีก2ท่านนะครับใครยังไม่กดซับให้กด
อ๋อ
ทั้ง2คนหน่อยนะครับผม
พร้อมกันเลยนะ อ๋อกดพร้อมกันเลย
ขาดอีก2 คนครับจะครบ100ครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับอีก 2 คน
อ๋อกดติดตามให้ด้วย ขาดอีก2คน
อีก2คน นะฮะ
กดพร้อมกันด้วยนะ2คนน่ะ อืม
ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านลุงนี่แหละครับผม
อ๋อ
อยู่หน้าบ้านลุงนะรอดูว่าใครจะมาโอ้นะแก๊งจำปา
แก๊งนี่เหรอ
นะฮะแก๊งจำปา
อ๋อ นี่ใช่ไหมแก๊งจำปา
นี่โอ้นะ
อ๋อ
วันนี้ไม่มีรำนะแก๊งจำปา
ใช่ไหม
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยคึกคืนมากนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งจำปา ไม่ใช่แก๊งจำปา แก๊งจำปาจะเป็นส่วนมากจะเป็นผู้หญิง
อ๋อครับผมคุณมนเทียนเงียบจังเลยค่ะสู้ๆนะ
อา ติดไฟครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอลงก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ